การบ้าน 10.3 นะครับ สร้าง DC Voltmeter โดยใช้วิธี SIR จาก DAC R to R แสดงผล 7 segment 4 หลักแบบไม่มีทศนิยมนะครับ พร้อมออก Serial Monitor และ Serial Printer นะครับ
ได้
นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับ
เขียนหน้าเดียวพอไม่ต้องไปเขียน ไม่ปัญหาเลย เช้า เช้า เช้าไปทำดิ เช้า เมื่อวานเมื่อเช้ากูก็เขียนน้อย เออแต่เขียนน้อยมาก
อืม
เขียนไม่ค่อยได้เวิร์ดเลยไม่ค่อยเวิร์ดเลยขนาดกูต้องเขียน
ก็เริ่มที่
เออกู
นี่ครับ define time to count
ก็ยัง
เป็นการกำหนดค่าคงที่ของ timer count ครับ เป็น 65,000 นะครับ โดยใช้ในฟังก์ชันการตั้งค่า timer 2 นะครับ
ไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นการสร้างฟอนต์ 7 seg ซึ่งเป็นตารางตัวอักษรนะครับสำหรับแสดงตัวเลข 7 segment และ com 7 seg สำหรับควบคุมการแสดงผลดิจิตแต่ละหลักนะครับ กำหนดให้ int in pin ครับเป็น 13 ซึ่งเชื่อมต่อกับ LM358 นะครับ อันนี้ก็สร้างโครงสร้าง volt ADC นะครับสำหรับเก็บค่าดิจิตอล B in bin และค่าที่แปลงเป็นโวลต์
มี
นี่นะครับ ก็สร้าง array นะครับ volt calibrate ที่บรรจุข้อมูลสำหรับการแปลงค่าดิจิตอลจาก ADC เป็นค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ
บอกเขาว่าเอง ไม่มี Android มึงลองทำ search ทาง Google ได้ไม่มี
นิยามนะครับ เพื่อหาจำนวนสมาชิกใน array นะครับ
กูให้มันหาให้แล้วกูให้หากูให้ ChatGPT หาก่อน
นี่เป็นการตั้งค่าพอร์ต A ให้เป็น output นะครับ
ไม่มี เขายังไม่มาหากูบอกว่ายังจัดกู
ตั้งพอร์ต A ให้เป็น output สำหรับควบคุม LED นะครับ
ยังไม่ให้กู บอกกูว่า
อันนี้ก็ฟังก์ชัน output LED ใช้แสดงค่า num บน LED นะครับ ที่เชื่อมต่อกับพอร์ต A
รอเล่า
อันนี้ก็ตั้งค่าพอร์ต F ให้เป็น output สำหรับควบคุม 7 segment display
ไม่ ไม่เท่าไหร่
อันนี้ก็ พอร์ต
24 24
ตั้งค่าพอร์ต K ให้เป็น Output สำหรับ
กูบอกว่าไม่ได้นะมึงไม่ต้องลบหรอกเรา
ควบคุม digit แต่ละหลักของ 7 Segment ทีนี้ก็ส่งค่า
เอาแต่กูแดงให้มึงเข้าไป
num ไปที่พอร์ต F เพื่อแสดงผลบน 7 Segment
ที่เราเรื่อง
อันนี้ก็ ส่งค่า num ไปที่พอร์ต K เพื่อเลือก digit ของ 7 Segment ที่ต้องการแสดงผล
มา
นี้ก็จะทำการใช้แสดงตัวเลขที่ตรงกับ num บน 7 Segment โดยใช้ข้อมูลใน 7 Seg
เก็บงูก็เอาเนื้อเรา เออเรือ มา
นี้ก็ใช้เลือก digit ที่ตรงกับ num 7 Segment นะครับ
ใช่
อันนี้ฟังก์ชัน
มันอ่าน เพราะว่าอ่าน
ทำกา
ไม่ได้ทั้งปี
รแปลงเลขฐาน 2 BCD นะครับสำหรับแสดงผลบน 7 Segment แปลงเลขฐาน 2 เป็น BCD
กูรู้แล้วเสียใจด้วย เรียนรู้แก่ ไม่ได้ใส่ได้ จริง
อันนี้นะครับ ส่งค่า 12 บิต num ไปที่ DAC โดยแบ่งเป็น 8 บิตล่าง และ 4 บิตบนนะครับ
ไป เห็นดีแล้ว เอามึงไปคุยมันนะเนี่ยตัว
ตั้งค่าพอร์ต B และพอร์ต L ให้เป็น Output สำหรับ DAC 12 บิตนะครับ อันนี้ก็ ฟังก์ชัน LCD Display นะครับ แสดงข้อความ บน LCD ที่ตำแหน่ง row แล้วก็ column นะครับ ฟังก์ชัน Space นะครับ ใช้สร้างข้อความที่มีช่องว่าง m นำจำนวน
ไม่ได้ส่งรูปไปลิสส่งรูปด้วย เดี๋ยวข้าวมา
แล้วก็อันนี้นะครับ ฟังก์ชัน LCD Float นะครับ ใช้แสดงตัวเลขทศนิยม m นำบน จอ LCD นะครับ ที่ตำแหน่ง row column โดยเติมช่องว่างให้ตัวเลขชิดขวา ในช่อง กว้าง 20 ตัวอักษรนะครับ ฟังก์ชัน int timer 2 interrupt นะครับ ตั้งค่า timer 2 เพื่อให้เกิด interrupt เมื่อครบค่าที่กำหนดใน timer 2 count นี้ตัวแปรโวลต์และ volt bin นะครับ เก็บค่าแรงดันในหน่วยโวลต์และค่า binary จาก ADC ขณะที่ val ใช้สำหรับสถานะการอ่านค่าจาก in bin นะครับ ก็ฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นการแปลงค่าดิจิตอล mbin จาก ADC เป็นค่าแรงดันไฟฟ้าในหน่วยโวลต์นะครับ โดยใช้การ calibrate นะครับ จาก volt calibrate และคำนวณจากการอนุมานเชิงเส้นระหว่างจุด 2 จุดนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะใช้ตั้งค่าเริ่มต้นให้ bin ADC นะครับ เป็นค่า mbin เพื่อเริ่มการคำนวณค่าเฉลี่ยของ ADC นะครับ ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะทำการคำนวณค่าเฉลี่ยของข้อมูล ADC โดยเลื่อนค่าทุกครั้งที่มีข้อมูลใหม่และบันทึกค่าล่าสุดใน bin ADC นะครับ ก็ฟังก์ชันนี้นะครับก็ใช้วัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ โดยวิธีการ successive approximation นะครับ และแสดงค่าบน LCD หลังจากทำการปรับค่าแรงดันผ่าน DAC จนได้ค่าที่ใกล้เคียงแล้วนะครับ
ไม่ขนาดยังไม่ได้ลบแบบว่ามันมืด มันมืดสามคน
ก็ฟังก์ชันนี้ครับ
เรา
ISR นะครับสำหรับ timer 2 เมื่อเกิด overflow
เรา
ทำการสแกน 7 segment นะครับ เพื่อแสดงผลค่าที่โวลต์ที่แปลงเป็น BCD และ reset การสแกนดิจิตหลังจากครบ 4 หลักแล้วนะครับ
ไม่ส่งมา
นี่ครับฟังก์ชัน Setup นะครับ เริ่มต้นการตั้งค่าต่างๆ เช่นการตั้งค่า LED 7 segment DAC LCD Serial และเปิดใช้งาน Timer 2 Interrupt นะครับ ฟังก์ชัน Loop นะครับทำงาน Loop ตลอดเวลา ซึ่งประกอบด้วยการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าโดย โวลต์มิเตอร์ แปลงค่า ADC เป็นแรงดันไฟฟ้า และแสดงค่าที่คำนวณไว้บนจอ LCD นะครับ ก็จบข้อ 4.3 นะครับ